สวัสดีครับพบกับผมเซลล์อั๋นครับพี่ๆวันนี้นะครับผมมาแนะนำรถกระบะตู้เย็นนะครับในรุ่น Isuzu 1.9 นะครับ2คันครับปี 2020 นะครับแตกต่างกันที่เลขไมล์นะครับด้านหน้าเลขไมล์ 155,000 ด้านหลังนะครับเลขไมล์ 200,000 นะครับตู้เย็นเป็นยี่ห้อ MIJ นะครับติดลบได้ถึง 20 องศานะครับสูงสุด 25 นะครับราคาบอกไว้เลยนะครับ 399,000 นะครับ 399,000 ซื้อสดไม่มีแวตจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดทั้ง2คันนี้กันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันเลยไปชมพร้อมๆกันเลยครับพี่ๆมาดูคันแรกนะครับทะเบียนนี้เลยนะ 1.9 นะครับคันนี้ได้เลขไมล์ 150,000 นะครับ โครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักนะพี่ๆนะไม่มีถึงเครื่องหรือห้องโดยสารแต่อย่างใดนะครับ ตรวจสอบมาให้แล้วพี่ๆเนี่ยแผ่นเพจเดิมปกตินะครับฝาเดิมนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ ดูเครื่องยนต์พี่ๆเครื่องยนต์เนี่ยแน่นมากผมบอกเลยนะครับเนี่ยผมขยับออกมานะครับโอ้โหยังขับดีอยู่เลยนะครับพี่ๆลองมาดูรถก่อนได้เลยนะครับรถจอดอยู่ที่บริษัทแล้วนะครับคันนี้เลขไมล์ 150,000 ราคาเท่ากันนะครับใครมาก่อนก็เลือกได้เลยนะครับคันนี้ได้ยางนะครับโยโกฮาม่านะครับปี 2024 นะครับนี่24สีขาวนะครับด้านหลังก็เป็นเพลาลอยนะครับมาดูด้านใน นี่ข้างในสวยๆนะครับยังสะอาดสะอาดอยู่เลยนะครับลูกค้าใช้งานดีมากๆนะครับ ปี 2020 นะครับวิทยุมีบลูทูธต่อได้นะครับแอร์ปรับมือหมุนนะครับเกียร์6 สปีดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปรับห้องเย็นด้านหลังนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เลขไมล์นี่ 150,000 นะครับ 5,000 นะครับได้เป็นเพลาลอยด้วยนะพี่ๆนะ เป็นเพลาลอยนะครับสามารถบรรทุกหนักได้เลยนะครับนี่ทำมาให้แล้วนะครับ โอ้โหพี่ๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเอาไปใช้งานได้เลย นะครับแล้วราคาก็หายไปครึ่งหนึ่งอะนะครับ เนี่ยทำมาทั้งหมดนะครับรถเนี่ยก็ 500,000 กว่านะครับตู้ก็ใบละ 300,000 นะครับรวมเพลาลอย นะครับก็ 800,000 นิดๆนะครับตอนนี้ขายราคาครึ่งหนึ่งนะ 399,000 พี่ๆโอ้โหใครที่ดูอยู่นะครับที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจนะครับมารับไปได้เลยพี่ๆบอกเลยว่าใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปตั้งเยอะนะครับใครสนใจโทรหาได้เลยจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ คันนี้ก็หน้าเดิมๆนะครับพี่ๆนะ ไม่มีชนหนักนะครับ อาจจะมีการเก็บสีมาบ้างนะครับแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของรถนะครับรถมือสอง แต่เครื่องยนต์ดีช่วงล่างดีนะครับนี่โครงสร้างไม่มีหนักก็โอเคแล้วนะครับ ใครสนใจ โทรด่วนหาน้องได้เลยนะครับคันนี้เลขไมล์ 200,000 นะครับ เครื่องยังนิ่งๆอยู่เลยนะครับ คันนี้ได้ยางเป็นไฟโตนะครับปี 2023 นะครับปี 3สีขาวเหมือนกันครับพี่ๆปี 2020 เหมือนกันเลยนะครับเขาเป็นแฝดกันนะป้ายทะเบียนแตกต่างกันแค่ตัวเลขหลังนะครับนี่ คันนี้เลขไมล์200,000นะครับวิทยุบลูทูธนะครับเกียร์6 สปีดนะครับนี่ผมเปิดคอมด้านหลังไว้ให้นะครับเดี๋ยวไปดูกัน นะครับแต่เย็นนะครับทดสอบให้แล้ว ถ้าไม่เย็นปรึกษาได้นะครับจัดไฟแนนซ์เนี่ยที่ซื้อประกันรถนะครับก็มีเกี่ยวกับประกันตู้เย็นเหมือนกันนะครับตู้ด้านหลังนะ มูลค่า 100,000นะครับนะอยู่ในประกันไปด้วยนะครับถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับหรือจะซื้อที่อื่นก็ได้เหมือนกันนะครับแค่แจ้งว่าด้านหลังเป็นตู้เย็นเขาก็จะ ประกันพวกระบบคอมพิวเตอร์นะครับนี่เห็นไหมสวยๆเลย นะครับ มี2คันนะครับในรุ่นนี้นะครับใครสนใจ โทรด่วนหาน้องได้เลยนะครับสำหรับ Isuzu Spark 1.9 ปี 2020 นะครับเป็นรถตู้เย็นนะครับ 399,000 ครับพี่ๆใครสนใจโทรด่วนได้เลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับมาซื้อ